สวัสดีค่ะนัตตี้ค่ะ Channel M&N Ford ค่ะ วันนี้นัตตี้พามาชมรีวิว Next Gen Ranger เป็นรุ่นสปอร์ตนะคะ ราคาจำหน่ายจะอยู่ที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน บาทค่ะสำหรับเจ้าคันนี้จะมาเป็นสีพิเศษเลยสีส้มที่เห็นสวยๆ แบบนี้เลยค่ะ เพิ่มจากราคาตัวรถอีก หมื่น บาท คันนี้นะคะนัตตี้ได้ทำการตกแต่งอะไรให้กับลูกค้าบ้างเดี๋ยวจะพารับชมรอบๆคันกันนะคะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำรีวิวต่อๆไปให้กับนัตตี้ด้วย และที่สำคัญค่ะอย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้ารับชมกันมาจนถึงท้ายคลิปนะคะ เตรียมแคปหน้าจอรีวิว แล้วทักไลน์หานัตตี้ได้เลยเชื่อได้ว่าชุดแต่งของเจ้าคันนี้ต้องโดนใจลูกค้าหลาย ๆ ท่านแน่นอน ซึ่งนัตตี้จะเกริ่นให้ก่อนเลยนะคะ คันนี้จะได้ในส่วนของตัวชุดแต่ง Raptor นะคะ สติกเกอร์แบบ Raptor และเปลี่ยนล้อแม็กให้กับลูกค้าใหม่ค่ะ ไม่รอช้านะคะ เรามาเริ่มมารับชมในส่วนของตัวชุดแต่งของเจ้าคันนี้กัน ชุดแต่ง Raptor ที่ลูกค้าจะได้นะคะ จะประกอบไปด้วยตัวกระจังหน้าใหม่ที่เหมือนในแบบของ Raptor มาพร้อมกับฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านดุดันแบบนี้เลย กันชนหน้านะคะ เปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าที่เปลี่ยนทั้งชิ้นเลย เราก็จะนำตัวงานนะคะไปทำให้เป็นสีเดียวกับตัวรถ ชายทางด้านล่างจะเป็นสีดำด้าน และตัดขอบสีบรอนซ์เงินเพื่อให้เหมือนของรุ่น Raptor เลย แต่ถ้าลูกค้าท่านใดที่อยากได้เหมือน Raptor แต่อยากได้ความดุดันดูเท่มากยิ่งขึ้น ชายทางด้านล่างแจ้งนัตตี้ให้ทำเป็นสีดำด้านได้เลยนะคะ ห่วงลากจูงนะคะ ที่มากับตัวรถเขาก็เว้าไว้ให้ เราสามารถใช้งานกับตัวห่วงลากจูงได้เหมือนเดิมเลย และไฟตัดหมอกด้วยค่ะ ก็ยังคงเว้าไว้ให้และใช้งานของไฟตัดหมอกได้เหมือนเดิม ไฟหน้าของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี สีขาวค่ะ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่เป็นไฟตัว C-Clamp แบบนี้สีขาวแบบโดดเด่นสวยๆเลยวิ่งตอนกลางคืนนะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมให้เป็นครอบไฟหน้านะคะ สีดำด้าน สติกเกอร์ที่เหมือนในแบบของ Raptor เลยค่ะ จะมีทั้งทางด้านหน้านะคะ ทางด้านข้างและไปถึงทางด้านท้ายของตัวรถ ซึ่งตกแต่งมาเป็นสีขาว เทาอ่อน เทาดำและดำสวยๆแบบนี้เลยค่ะ สำหรับคิ้วล้อนะคะ ก็มาด้วยกันกับตัวชุดของ Raptor เลย จะเป็นคิ้วล้อทรงเรียบแบบนี้เลย การติดตั้งงานนะคะ ติดตั้งด้วยกาวชนิดพิเศษนะคะ และยิงซิลิโคนค่ะ เก็บงานให้อย่างเรียบร้อยเลยเพื่อไม่ให้นะคะ น้ำเข้าในส่วนของตัวชิ้นงานนั่นเอง เดิมๆนะคะ แม็กยางของรุ่นนี้จะเป็นขอบ สิบแปด นะคะ คันนี้นัตตี้จัดเปลี่ยนให้แบบออฟโรดเลย สวยๆแบบนี้เลยค่ะ เป็นขอบ ยี่สิบ แม็กนะคะ คันนี้จะเป็น offset บวก สิบห้า นะคะ ซึ่งไม่ได้ทำการยกสูงแต่อย่างใดเลยคันนี้นะคะ แล้วก็เลี้ยวจะไม่ติดด้วย แม็กมาเป็นสีดำเงา ตัดด้วยสีเงินสวยๆแบบนี้เลยนัตตี้มีลายแม็กให้ลูกค้าเลือกหลายลายเลยนะคะ รัดเข้ากันกับยางตัวนี้ดีแน่นอนค่ะ ยางคูเปอร์ ซีรีส์ยางจะอยู่ที่ สองเจ็ดห้า ห้าสิบห้า อาร์ ยี่สิบ ตัวยางของเขานะคะ จะเป็นยาง AT สาม ยาง AT ก็คือยาง All Terrain นั่นเองสามารถวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยค่ะ แก้มทางด้านข้างนะคะ จะมีช่องช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนจากหน้าห้องเครื่อง ให้ออกทางด้านข้างมีให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ กระจกมองข้างขนาดใหญ่เลยมาพร้อมกับระบบปรับและพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่ให้เห็นเด่นชัดแบบนี้เลย รุ่นสปอร์ตนะคะ กระจกมองข้างเขาจะเป็นสีเดียวกับ Wildtrak เป็นสีเทากาไฟค่ะ เบ้ารองมือเปิดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยตัวนี้ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนเวลาลูกค้าล้วงมือเปิดประตูค่ะ ก็จะไม่ไปโดนในส่วนของตัวสีของตัวรถนั่นเอง ฟิล์มนะคะนัตตี้ติดตั้งให้กับลูกค้าทุกคันเลยจะเป็นฟิล์มเซรามิก ลูกค้าเลือกเปอร์เซ็นต์ฟิล์มได้นะคะ อยากได้ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ นะคะ มืดเป็นส่วนตัวหรือว่าใสเคลียร์แบบไหนนะคะ แจ้งนัตตี้ได้เลย คิ้วกันสาดติดตั้งให้อย่างเรียบร้อยเลยค่ะ ตัวนี้จะมีอายุนะคะ การรับประกันชิ้นงานอยู่ที่ หนึ่ง ปี เป็นคิ้วกันสาดของศูนย์แท้ บันไดทางด้านข้างนะคะ ตัวนี้ก็มากับตัวรถเลย รับน้ำหนักได้ดี พื้นสัมผัสจะเป็นแบบกันลื่นด้วยนะคะ ขนาดใหญ่เลยมาเป็นสีดำทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ มาดูต่อในส่วนของตัวสติกเกอร์กันนะคะ สติกเกอร์ Raptor ที่นัตตี้แจ้งไปเมื่อตอนต้นคลิปเนาะ ก็ได้มาจนถึงทางด้านข้างของตัวรถแบบนี้เลยค่ะ สวยเลยนะคะ ดูดี แล้วก็ดูได้แบบลงตัวมากเลย ข้อฝาถังน้ำมันติดตั้งเพิ่มเติมให้ด้วยนะคะ ช่วยในเรื่องของการกันรอยขีดข่วนค่ะ มาเราดูช่วงล่างของเจ้า Ranger Sport กันค่ะ กระบอกโช้คจะย้ายออกมาอยู่ทางด้านนอกแชสซีของตัวรถนะคะ ทำให้สมรรถนะการขับขี่และการเข้าโค้ง ของตัวรถดีเยี่ยมมากยิ่งขึ้นนั่นเอง บันไดทางด้านข้างมีมาให้ด้วยค่ะ ตัวนี้อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าสามารถขึ้นไปจัดเก็บสัมภาระทางด้านข้างของตัวรถได้อย่างสะดวกสบายเลย ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ค่ะ และนัตตี้ก็ติดตั้งครอบไฟท้ายสีดำด้านเพิ่มเติมให้ด้วย ฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ติดตั้งเป็นข้อฝาปิดกระบะท้าย ฟอร์ดแบบเว้าโลโก้ค่ะ ที่ต้องเว้าโลโก้เพื่อให้ลูกค้าสามารถใช้งานในส่วนของตัวกล้องมองหลังหรือกล้องถอยหลังที่ขึ้นกับหน้าจอของตัวรถได้เหมือนเดิมเลย ตัวงานจะมาเป็นสีดำด้าน ฟอนต์ฟอร์ดนะคะ เป็นสีดำเงาค่ะ ตัวนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะคะ อยากได้สีแบบไหน ติดตั้งเพิ่มเติมตัวนี้จะเป็นอะคริลิกคำว่า Ranger สีดำเงาค่ะ กันชนท้ายมีมาให้ด้วยเลยนะคะ กับตัวรถสำหรับรุ่นสปอร์ต กันชนท้ายจะเป็นสีเดียวกับ Wildtrak เลย เป็นสีเทากาไฟมาแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อทางด้านในของตัวรถกัน รุ่นสปอร์ตจะแตกต่างจากรุ่น XLT นะคะ ภายในจะเป็นเบาะหนังมาให้แบบนี้เลย สมกับชื่อเขาเลยค่ะ ที่เป็นรุ่นสปอร์ตเบาะออกแบบมาได้สปอร์ตเลยนะคะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าค่ะ มาพร้อมกับระบบ Cruise Control หน้าปัดแสดงผลจะมีขนาด แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้จะแสดงผลการใช้งานตัวรถของเราทั้งหมดเลย หน้าจอโซนกลางจะมีขนาด สิบ นิ้วค่ะ สามารถเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ ปรับแยกแอร์อิสระซ้ายขวาจากหน้าจอได้ด้วยเลยนะคะ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Ford Pass มาให้ด้วย ถัดมาทางด้านล่างตรงนี้นะคะ จะเป็นแท่นชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายค่ะ เพียงแค่ลูกค้าวางโทรศัพท์ลงไป สตาร์ทรถนะคะ ไฟจะชาร์จเข้าเลย แต่มีข้อแม้ว่าโทรศัพท์ของลูกค้าต้องรองรับในส่วนของตัวระบบแท่นชาร์จตัวนี้ด้วย แต่ถ้าเครื่องไหนที่ไม่รองรับนะคะ มีในส่วนของตัวช่องเสียบชาร์จไฟไว้ให้ด้วยค่ะ กระจกตัดแสงแบบอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับช่องเสียบ ยู เอส บี ให้ทางด้านหลังค่ะ ให้ลูกค้าต่อกล้องบันทึกหน้ารถได้แบบสะดวกสบายง่ายดายเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสไตล์การแต่งของเจ้าคันนี้ ที่เรียกได้ว่าถ้าถ้าถ้าลูกค้าค่ะไล่ย้อนดูรีวิวของนัตตี้หลาย ๆ คันน่ะตอนนี้ชุดแต่งที่เป็นหน้าแบบ Raptor กำลังมาและเป็นที่นิยมเลยนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสไตล์การแต่งแบบนี้แคปหน้าจอรีวิว ทักไลน์หานัตตี้ได้เลย หรือโทรสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ค่ะ เก้า ห้า สอง สอง แปด แปด เจ็ด เป็นเบอร์ของนัตตี้เองนะคะ หรือว่าจะ add ไลน์มาก็ได้จะเป็น แอท เอ็ม เอ็น Ford ต้องแจ้งนะคะว่ามีแอดทางด้านหน้าด้วยนะคะ แอท เอ็ม เอ็น Ford จะเป็น ไลน์ แอดซึ่งนัตตี้จะเป็นคนตอบลูกค้าเองนะคะ ทุกคอมเมนต์ทุกท่านเลยค่ะสำหรับวันนี้นัตตี้ต้องขอจบรีวิว เจ้าคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อน นึกถึงรถยนต์ Ford แต่งเท่ๆหล่อๆนึกถึง M&N Ford นึกถึงนัตตี้เท่านั้นนะคะ ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้ากดติดตามกดสั่นกระดิ่งไว้ได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ